ဝါလကေနေလကေဟာလကေပပဝဲပကတဲ့နော်တဟညာတဲ့ပတော်တော်လာတာတော်လေးဟဲလချမ်းကတဲ့နော်တနည်းပဲဟဲလချမ်းတဲ့ချမ်းကလောပါအဘတညာကမနော်တညာကနီယမာတဆုခွေတညောကျန်မဲနော်နီယအဘနီယောဖလဲမရချမ်း
หืม
နနီယဝန်เกิดမရ
อ่าไม่ไม่ไม่
အာနီယချမ်းဝန်เกิดနော်နီယချမ်း birthday မှာပဲပဲဟဲလာဟာလောကွဲဝေလာလေနော်ဟိုချမ်းငိုချမ်းငိုရဲ
ตอนนั้นดบัวเออรอ โดนมาแล้ว
โอ้ยไงนะเออตาตาเลเลเปื่อยเปื่อย อุ้ยถอถอหญ้าโอ้ว่าเราช้อนหญ้าโอ้กลอนหญ้าโอ้หน้าหญ้าโอ้เนาะ
จะเล่ด้วยว่าอย่าปรีโบวันนี้พัดถอยอย่างเนาะ
เนี่ย เลยทอกว่าเลยอ๋อเฮกว่าคือซื้อโอ้ค่ะ เฮ้เฮกว่าคือซื้อเลยช่างฮีเนาะฮีเดือชาตาปอตาลอก็มีแดละเนาะเลยเอาไปบักขาเดมิวพาชาตาลอเดมิว เอาไปปมมาท่อได้เลยฮิพาละมิวมาไปบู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 เนาะ มิวบอบอวอลาวไปโอ้ก็มี ไว้เนาะตาเลซื้อโลบาบักขาเดมิวตาปอตาลอเดซื้อเฮเซละเนาะ เมนไม่ว่าเซอดก็เซละอะโดเอาไปปุ๊บพอไปพอเลยฮีโอบูโอบูโดนมา แต่ด้วยว่ามิวตาปอตาลอเลเลละเนาะ ปลาปอเต็มตาเตโอละจ่อ แต่เลิกแกสเตชาวเคลละเนาะ เนี่ยเอเนาะแกเซโอเยหน่อยแกเนี่ยโอกอมีมกว่าตาคาโคคีเพลเนาะ เลยคาโคตรเพลเพลเนาะ แต่ด้วย เอเลยตาใครแกะมอปลา โดชีโอแต่ด้วย เฮชอตันเล่เนี่ยเฮปุยซ้อนเนี่ยเนาะ เอว่ามันเนี่ย เลเตอร์เลโกเนาะปลาแต่ปลาปอตาใคร ถ้าเป็นนิ่มดาวปลอมก็เลยว่า มันเนี่ย အဝဲပပမနော်ဘခလာတိပဲလုံးတာခိုဝီခိုချေခိုမောကမီတဲ့ ဟန်ကွာ အဝဲ ဝီလာတဲ့တီခလာအိုရနာတီခလာတဲ့ဆူဆူအေတီခလာတဲ့လေပချောမီအိုပါဝီလာတဲ့အဝဲဆဘလာပဘလူးထုနော်ပဘလူးထုတဲ့နေတရခိုင်ကေဝဒါပမ်နမ်နော်ပဆွေထတီမတခါပဆွေထတီကျူထတီ
นะ
อืม အဝဲတက်လိုက်တပတလာ ที
ลูกเวลา
วี เซโอเยเนาะ
ลูกเวติตาละ
อีทีวีโอถ้าใครทีวีเลปล ทีวีเลปลเนี่ย อ่ะโอเจทีวีเลปลโอคีปลอย่างทีวีเลปลคีปลเวลาเด
เดี๋ยวเริ่มมา นี่
ทีวีบีบีจิตเนกละเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลอดีโรเนี่ยมันเนี่ยโอเค
เวลาเดอีอะไร
อาเรีย
มันเนี่ย
ตายาวเลย
อะไร ปักเดละเมดเปอร์เนาะ เมดเปอร์โอก็มีละสาวละชีตละโดเนาะ เวลาเดสิขันเนาะเดโอเยเนา สิขาเนาะเด้อดักไล เอดอสิญาปุยจาเลจาลอดเฮกว่าเปียเลยจันนี่ล่ะเนาะ เอตากไลเด้อแบบว่าเซเคอด้า เอแต่ดูแลเนี่ยว่าก่อบ้านเลยว่าอย่าดอดูดอเปล
ฮัลโหลครับ
เอพัดลมแต่โอเยหน่อยปากกาเนาะ มีปากกาแต่โอเย ปากกาเนี่ยโอดาโดดาชีเนาะ
ฮะ
นี่แล้วตาข่าวเดินพลักขีปอขจกอดใครเฮเลออะไร
ดิโพ ดิโพหรอวะเลยดิผัดโตหรอ
มันเนี่ย เดี๋ยวแหละเฮเลออีสานเนาะตาใครมาลอยเลออีสานเฮเกจอดอดูอะไรลอจาลอจาท่าเลยเนาะ
ยาได้ อ๋อ ว่าดิโพมันมาโลเลยเนี่ย
แกบอกเลยทอกว่าดอเลออะไร
เออไม่
อาฮิปูเนาะอะไรบักเนียอะไรอามาเออปะตา
ไม่เลิกมาครับ
เลยทอกว่าเนาะเฟื่อเราปะตาออตาออ โอ้ย โอ้เลยเขียมาปะโอ้ปลาหมึกปลาหมึก เลยเลย ว่าปลาหมึกด้วยแบบวิซี่ของเราอ่ะ
ผ้าตัวนี้ โอน
เออจันนะ
เดี๋ยวต้องรอตอนปิ้งอ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลย
อืม ที่ชะที่ชะเว้ย
แต่ดำดีมากเลย
ว้าให้ว่าเลยเนาะปอ คือคือคือ
ตาไงไง
เว้ยคือโอ้เนาะว่าโอ้ก็มีเว้ย ก็บ้านแหละว่าตะดอตะดอ
เออ
ตะดอตะดอ ไอ้หล่นเดือดเละ อาโปปลาอะไรเนี่ย
พวกปลาดอลลี่อ่ะปลากินกับพวกปลากินเนื้อย่างอ่ะปลากินหมู
อ๋อเออจันนะ
ปลาเนื้อ อ้าย
โอ้เลยมากเลยจานน่ะ เนื้อบ่เนี่ย
ฮะ ไหน
ลูกชิ้นเนื้อบ่ มันมันมัน
อ๋อลูกชิ้นเนื้อ ไม่มีหมูแต่หมูอันนี้
อ๋อไม่มีหมู อ๋อ ตะเลยแบบมันเนี่ย ทอดยะเนาะ อืม
ที่ฉลาดลูกเห็นยอกเลย
จานน่ะจานน่ะ
ตัวที่ก็ลูก
เลยลงหอกลอญะเนาะกลอญะเดี๋ยวไป ตะพีตะญะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลูกเลยตอนที่เรียนดีแบบ
โอ้
เดี๋ยวว่าเรามีไปท่าลูกของ
ไปหายายเด้อ
มันเหนียว
หายายเด้อไปให้ป่าหือพะเลอช่างเฮเนาะไปกะกะเนาะ
ไม่มีมาม่ามี
หายายเด้อกะกะเนาะเพื่อมาเนาะ
อืม
เราตีกลาเนาะ
อืม
บ่เลยเนาะตาไข่ว่าช่างแบบตาปอตาลองก็แล้วตาพอเข้ามาโอเดเนาะ แกช่างแบบ นานาแกแบบนำมาเด YouTube ตะไคร้เนาะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อนะ แกปุ๊บพอพอเนาะเอาไปดีต่อ ปล่อยเลย แม่เอาไปเฮว่าเรากว่าเนาะเอาไปเลย subscribe จะช่างอ่ะ YouTube จะเนาะช่างอ่ะแบบมาไว้ได้อ่ะ YouTube เนี่ยบักกะดอเอาไปเตมีอูเนาะอ่ะเตมีอูเมเกเตเอเมเกเตเตนตาดูแลเนี่ยอ่ะโดเราไปเลยอ่ะ YouTube ผมอ่ะแกเลยแกปกญอพอดีต่อมาเนาะเดี๋ยวไป วิตาจนเนี่ยเลยเฮกเฮบาเอาไปดีต่ออ่ะ YouTube นั่นเลย subscribe จะให้ละตาเปิดทอตะโทเมเคลมาเนาะจะต่อเอาไป อากมาไว้ได้ดีต่ออ่าอัตากันเลยทอเลยทอก็ดีต่อตาพี่ตามาเด้อใครเยเฮลเลยเนี่ยเนี่ยอาชีชีแล้วเนาะแกมาตาเลยทอเลยทอพัดโดเลยอะคนเนี่ยเอาไปภาษา เอาไปดีต่อ เลยเฮกเฮบามาเนาะดีต่อเลย YouTube นะแกเอาไปมาไว้ได้ใจว่าไปป่าเลย YouTube ปดดีต่อว่าเลยดีต่อมาตีดีต่อทอมีหุ่นบ้าบ้าไม่ละว่าเรากว่าเด้อเอาไปละกว่าพี่ช่างตีไปได้มาเนาะซื้อทอบอคีได้กับบ้าก็เวลาเด้อเลยเฮกเฮบาดีต่อ YouTube กับโปรไว้คลิกๆมาเนาะดีต่อเอาไป อัตากันเลยเวดีต่อตามาก็อาทอดเอาไปตะขาดคายเนี่ยเนาะแกเอาไปช่างใน YouTube เนี่ยมีอะไร
อ่า Big P S เนาะ B I G เวลา
อืม
P S
แม่ปกป้าเราให้สวิตาเขาทีเนาะเวลาเดี๋ยวซื้อแม่
อย่างนั้นเนาะ
ที่เลยเดเวเลยฮิกิเฮบาช่างเนี่ยเนาะแกดีต่อเลยเนี่ยยมาราเดอเนี่ยหรอยมาราเดช่างไงเว จะต่อปมือเราตามเนาะมือเราตาดีดีต่อปื้อดีต่อเวลาดีต่อมาราปูก็เอาไปไปเอลตาเกมะอะคนเนี่ยดีต่อยมาก็ตกขนาดเวเตมาเจออะไรรู้ละเนาะบักกาเดเวตาอตาอเมเกบ้าววันนี้ก็จะถือတော့ချမ်းတဲ့ပဲထောက်တော့စဖော်ရမမိုင်လာနော်คนเนี่ยเลยฮิกิเฮบาเนี่ยเนาะปกปะเราให้ตื้อลิงพี่เนาะ แก
เมเมตับตาโคก็กันเนาะ
แม่ตับเลยตาเขาก็ได้
subscribe ใจเนาะ
แม่แม่ กว่าโอ้เขากว่าที่เราเลิกแค่ก่อปากกาเราตาตาอ่อนเนาะ เออตะคลือตะคลือกาตาตาดีว่ากว่าชนเล่นเนี่ยที่มามายินตาดูเลย
hanya hanya ada kema jadi dia savi ke lah batai nó.
แม่แต่ซอแต่เซฟ
ฮัลโหล
งอยมันดิเล่
ฮัลโหลหนึ่งสอง
เราเลยนี่เลยดับเบิลที่ตาลี
วเนี่ย
โหลโหลโหล
ตีเนี่ย
ฮ่าฮ่า
โหลโหลทดสอบฮัลโหลหนึ่งสองสาม
นี่เลยที่มาตลอดเราเตะเราด้อยเราเราจะจักล้อเนี่ย
แล้ว บ้าเลย
เราเตะเราด้อยแหละเราจักล้อเนี่ย
ฮัลโหล
เราแต่ก็กล้าเนาะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
เอาหน่าแค่แค่เนาะ
แค่แค่เราเลย
เนี่ยบ้านไอ้พื้นเดียวเดี๋ยวแหวนบ้ามันอยู่ได้เยอะเนาะ
มือนี้ออฟแล
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบฮัลโหล test
มา ตายเยอะ เขาก็แบบแค่แค่เนาะ แต่วิ่งคือตาแค่แค่เนี่ย
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลทดสอบ
อ๋อ ฮะจะเลยสาวิดายา
อ่า
ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
บ้านเรา ไม่ตอบไม่บ้านเราเตะป่ะ
อ๋อ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลหนึ่งสอง
เตะป่ะจะเล่นบัตรวิ่ง
อ๋อ
สามสี่
ลาตีลาตี
จะเล่นได้พอเราลีแหละ
ปลาลีละเนาะ
เราลีไป
แต่ซอแต่ยามันเดี๋ยวเลยว่าโทรสิแค่แค่แค่แล้วแค่ไป
อ่าชอบแต่บุญบัตรถูกจ่อรอดละ รอดแต่แต่ไม่เตะได้ไปเรื่อยป่ะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบ
บัตกองตา เออแต่ว่าเรารู้มาห่อห่อห่อว่าเลย เออจะเล่นเนี่ยมันเตะมาแบบเพี้ยเดินเรื่อยป่ะ
เฮ้
ฮัลโหล
เฮ้ยเดอร์เกว่าเมนจูเกว่าเลย
เพี้ยเดินเรื่อยป่ะอาบู
อ๋อ อ๋อลาตีลาตี
เออเดี๋ยวบูเจ๋ว เราได้ชุดเนี่ย
แกโตละตาแค่ก็เลิก กาลดาลนะจะเลยเนาะ
我搞了呗。
กาลว่าตมอวิคีมอวิเซมอวินะเว้ย
那个出去ที่เราไปใช้กันนะ
อ๋ออ่าลอตีลอตี เนาะโอเคโอเค
เขาวิเขาลีว้าที่เราเยอะ
เว้ยไม่จำมาช่วยยอดควายนะ
เอ้เพื่อป่ะมาเพื่อจุดเดียวเออจุดเดียว
ว่าถ้าโบลอยด้านแล้วก็โบลอยจื้อก็ถ้าปะตับโบลอยแล้วแขวบุ
ป่ะมันตรงหนักเพื่อเจ็บ
ง่าย ถ้ากิจเนี่ยเลยครับว่าเราตัดเอ็กซ์สาวอะไรไป
อ่า
อาซาเป็นนออาทิลุท่านนี่วะ
เจ้เลยว่าเด้อ
โอ้นั่นนี่
จอเซ เอาไว้แกซาวิก็ซื้อด้านเอาแค่ก็ ว่าเลยเนาะ โอ้ โหพี่งูจันนะที่จะ
ฮัลโหลครับ
เด็กเขียว โอ้เลยเลย
ฮัลโหลป่ามันนอน
ให้ตื่นใครละเนาะนึกว่าเนาะ ให้เราขับบ้าละเนาะ
เปิดเปิดตาอ่อนเหรอ
เปิดตา
ตาไม่อ้วนเปิดดีกว่า
เปิดดีกว่าเนาะลองลอง จะเรียกเกี่ยวละมาปื้ดอ่ะ
เดี๋ยวปิ้งก่อนปิ้งก่อนปิ้งแล้วก็ให้พ่อกับแม่กินก่อน ปิ้งให้พ่อกับแม่กิน
อ๋อแล้วพี่งูถือคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวางก่อนเดี๋ยวมึงบอกให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอพี่ให้พ่อกับแม่ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้
พี่เรารับไป
ผมก็ลองมาก่อน
อ๋ออยากที่จูนะป่ะเนี่ย
คุณได้มามาตอนเลยเวลา
อ๋อพี่อยาก
น้อย
เอาไว้นะ
ที่ตอนจะปอนเลยเวลาเตาถ่าน
โอ้เลยเนาะเว้ยช่างเอาไว้ก็กี้เจอกี้ข้อเนาะแกได้ละ
ก่อนเนี่ยโมปากิวิเลยมั้งโมปาปื้อแวมูก่อนมั้งเนาะอีตั้งแต่แวแกตระมั้ง
เนี่ย
ตระแวฮกินเนี่ยว่าจืดอะ แวตะกูชูเจียเด้อ ขอให้พรสนดั่งใจมั้ง
ก่อนเลยก่อนมาก่อนมาก่อนมาเลยก่อนมา เออวันนี้เราเป็นวันเกิดของ ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์
วันนี้ก็ได้มาอวยพรวันเกิดเนาะ ขอให้มีสุขภาพ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เนาะเป็นคนดี ของพ่อของแม่ เป็นคนดีของครอบครัว เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆน้องลูก เป็นตัวหลักของครอบครัว ณวันนี้ก็เป็นตัวหลักละ แต่ว่าอยากให้ วันเกิดปีนี้ก็มีสุขภาพ แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะ
ครับผม
แข่งละ เอ้ยขอ
<laughs>
วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ
อ่าไม่น่ะบักเก็บก็เยอะแยะว่ะ
ได้มา
就这把了也嘛，给不啊？
ได้มาวันเกิดเนาะของลูก
มันไม่มามันไม่ไม่ทุพาราบาลี
ได้มาวันเกิดของลูกศิษย์
เจเนี่ยเยโดบาตาทุพาเนี่ยเยโดตะละ
我办了，叫恁那婆，这恁那个，
อยากให้ลูกศิษย์ ได้มี สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ เป็นคนดีของพ่อของแม่
那回来，
เป็นคนดีของ
你还给我接着。
อ่า
สังคม
พี่ใหญ่ครับ
เนาะ
พี่ใหญ่ครับ
อยากให้
เดี๋ยวเชิญตอนนี้ตัวนอกอาจารย์เสร็จแล้วขอพี่ใหญ่ตัว อยากได้คำอวยพรไม่อยากได้อะไร
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
啊，那我这过来跑，那我那，我我，没到边呢，
เนาะ
อยากได้คำอวยพรไม่อยากได้อะไร
也就把，
อ่ะ
我我先买呀，
ขอบคุณนะอาจารย์
โอเคโอเค
ครับ
叫他了，叫他了，
ว้าจอสแล้วจอสแล้วแก
叫他了还给你好多钱耶，
มาบ้ากันเลย บ้ากันเลยจอสันเลยกันเลยเนาะ
บ้ากันแล้วจอสแล้วแก
巴个了叫他那个嘞，叫他个嘞还给你好多钱呢，好多把那挖个你还愿意，
เออตามดูตาคนนะ
等你把那没给拉给呢。
แม่แม่
แล้วเจ้าสารนักเกเนาะ แล้วบ้าก็จะบ้ามาจะพูดว่าเจ้า
อ่าเกลี่เกลี่แม่กินเจนบาลี
ถอยละ เนาะ เออเนี่ย
ตามดูพาโด
เออเนี่ย
เออ
นั่นน่ะพอดแต่
เล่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 จอ
พอดแต่เจเจโลเนี่ยเตโลดอ่ะ
นั่นแหละเอาไว้ลึกลึกเจโลโลบา
อืมแม่เนี่ยตาทุปาแกละมา
เออไม่ได้ตาทูพาแกละมอเนาะ
แล้วตุพาตุพาเตมาเนาะ ตุพาเตก็ไม่ได้ใจใจให้แต่ละ จะหลังได้
บอกว่านะคันนี้เอาไว้ปกญทุพาราแกเลยโยทุพาราดิ
nó sẽได้
เนอะจะหรอได้
cái là thế là cho
เลือด
vác cơ nó
ปกญแต่แต่ละ ลือละ
ta phụ nó vác cơ nhà thì nó vác cơ nó yo vác cơ vẫn cho vác cơ ta cả đôi ta cả luôn mà rồi phụ nó phụ qua là ờ ta nhà ba là vác cơ mà iya vác cơ vác cơ ba là mấy cái ba là la cái he cho cái he cái cái e he là bên mình he là cơ phí he là lò bò cái lò ba cái hanya ba là vác cơ ba là mấy này mới sao lỗ pleo mà hanya itu para ta lagi ke wa wa i he cho te he kya ke ha ke ola po ha ke ola ma ha ke ola la mi pa ke ne ha ke ola pu ha ke ola we ha ke ola mo ha ke ola pa e tene sunya ne ma che che ba ma che che ba o tene sunya ne e ola ple ola bo ola le mo ma ka po le ke le po le tha kho tene sunya ne i khane ke che te khoi ne poro ba ko pro ha ke vi pa le de myo le ne
อ่าโอดปาดี
ade ade kene ke myo
โอดปาดีโอดปาดีดอกเวว่าที่สเล
ora pa ke myo
ทุพาได้
te myo ne baba de myo mye la
จานาละ
ta ba chu che na chu che na
อ่าตาบาจื้อช่วยตาบา
ờ
จื้อเจ๊
ờ chu che ne baba chu che la
อ่ามาจากนาที่หลอที่
pro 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 ye photo e kala sa chi kala nu ga kala
ว่าที่สเลเต้าตะปออู้จ่าว่าเลือ
chu che kala e
ลุน
e kala chu che kala mun do ta la khoti kala khodo ha ke kala ka che e ha nya ba le photo de ga i ma ba ke อาหมอละตอตอละเพื่อจะมันก็เฮว่าหมอเฮไปมือ ตาปุยเฮลทัชเกบ้าก็ดิก็กันเนาะปูตาชบปูตาชาปอลตโกวีบลโกวะเฮลบาโดเฮลบาเทลโพลมาเฮลมุกาพาติบาโดบาติบานอรกะเฮลปุเพลอเพลก็ก็ดิก็กันเนาะเตนโซญาเฮลมาทอทอนโพลลีเนาะก็ดิก็ละเฮลจิบบ้ามุกาพาติก็ดิก็ละเฮลจิลบาโอโซโอเคเฮลตาโตปิตาตาบิโอลเกฮาญาตาอุปลาเกปโตตะลอ อ่า
สาธุ
เออเนี่ย
อ่าพี่ลุงพี่ลุง
ตาโตพี่ลอ
พี่ลุง
เออเนี่ยปัญญาทุกคน
มามาป่านปอนหน่อย
เออเนี่ยปัญญา
กำลังกลับจาก
ป่ามาก่อนแล้วบนยอน่ะใครเลิกยอดอ่ะ ตา
จ้าจ้าอยู่อยู่จะเจ๊หรอมะป่านปอน
มันซ้ายมันซ้าย
อ๋อข้างเดียวป่ะพี่ อ๋อเว้ยบ้านป่าเราอยู่
โอเคโอเค สามที่สองเนาะ อยู่กับตนกับตัวมันก็หัวกับเก้ากับเจ้ากับเจ้าเจ้ารักษาตัวสาเก้ารักษาเจ้าสาจอมเด้อน้องเด้อ นี่ไปหน้าไปหลังของมัน แก้วขาดปลอดภัย ที่หาได้เลยสมปรารถนาแต่กำเดียว รักษาธรรมรักษาสังฆรักษา
ซาเล่ซาเล่
บัว
เว่ ซาเล่เนี่ยอันนี้
มาคาขึ้นแต่กำเดียว
ยูทูบมาได้ซาเล่เท่าไหร่ นี่
อ๋อมาโชลเจ
สิบสองคนแต่กำเดียวเอ้ยมันอยู่กับตัวกับตัวแต่หัวตาเก้าหักษาเจ้าสาจอมสามสิบสองคน บ่ฮือวิ่งไปตั้งเหนือบ่ฮือวิ่งไปตั้งใต้หักษาเนี่ยสาตัวหักษาหัวสาเจ้าหักษาเจ้าสาจอมที่มาคาขึ้นรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างแต่คำเดียวน้องเอ้ย พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาพุทธมาตุนะโมพุทธายะ
อรรถรส ไม่มีหรอก อ่า
โอเค อ่ะกินน้ำเกิงไอ้กินน้ำเกิง
ครับได้
รักษาเก้ารักษาเจ้าสาจอม
วางแล้วก็มาโอเค
ว้าเราติดกล้านะวิเลย
ดับเบิลแวนะ บ้าเลย อยู่โบตีโบตามันดื้อเต้นนะไม่ไม่จอกอะดื้อเลยอย่าดื้อ คนละครึ่งแล้วนะ จะสอยเอ๊จอดื้อเยอะหรอ
ไม่
คนละครึ่งหรอ
ไม่ไม่
เออย้อนในเอ๊เราสา โอ้อาภาษีใช่ปะ
ไม่ไม่
โอ้ยดิต่อจอดื้อจอเซจอเลด้านนู่นนะ
ไม่ไม่
คนละครึ่งมาแต่คนละครึ่งเดี๋ยวมาแต่การครึ่งมาสาว
จอ
ว่าจอ
จอ เยอะ
เออจอสันเลยเต้ จอพี่โยพี่เตยมาก่อนเนี่ย
แม่
เอาไว้เนี่ยคนละครึ่งจะหรอ
เว้ย
แน่นอน
แค่จีเสียเสีย
นักแกแกอยู่นักแกแวแกบนยอหรอนักแกแวปล่อยขี้มามาหรอ
แม่แม่
ไปเอลอซานเนี่ยคนละครึ่งหรอ
แม่
โอเคเนาะดับเบิลเนาะ
ขอขอ
โอ้โอ้ดิโอ้ดิดิเลือดลูบาย
这个没有没有还不来个毛，没有这个呢。
เอ อมามาที่มาที่มาที่
มากูพิกาบ้านก็เจอเจ็บอยากกูพิกา
อ๋อแม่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 
บ้านเจ็บอยากกูมาบ้านเราบ้านเนาะ
อืมบาเลยบาเลย
มันนำอยู่อ่าอ่า
อะไรวะ
นั่นนะว่างาเนาะนะว่าแบบงาที่ว่าดอดขวาละดึ
แม่แม่
แต่บ่งานเนี่ยอาจจะขอได้ไงล่ะ
เออมามาเลยเลย
เออเนี่ยเออเนี่ยนะ
ไว้เขาเลยยาเนี่ยนี่กินนี่เลยไว้
อีนางอ่ะทุบาดาเซบะทุบานาก็หมอ
เออบ้านน้องมีว่าบ้านน้องมีลาซาบุนะทุกบ้านละเปิดลิ
แล้วเปิดเลยก็ได้ปลอเลยแล้วก็แล้วปลามาทักก็ยาหมอ
รอตีวันเนี่ย
มาทักกูพิกาบ้านก็ยาล่ะเออนาเนี่ยเออเป็นนะก็บาดบาดก็ยมทุบเลย
แม่แม่
เนาะ นี่เนี่ยแต่เราโอตกันเนาะว่าได้ยังมีเจ้าทาเลเจ้าทาเลทำอยู่มาหรอ
จอสลาหญามามาสวิตาเปลือเตียบ
มาโลบายมาเตมาแล้วกว่าย่อ
ตาตาเดียวโอ้ว่าเนาะบ้าขาเลยวันนี้ตาเดียวโอ้ละกีตาเหรอ
มาเต
โอเค
อ่าเราติกละ
เงินเราไปเนาะ
เอ้
ครับผมโอเคครับพี่อาจารย์อ่าเสร็จแล้วด้วยเสร็จแล้วกิน
อ๋อเลยเลย
ว่าตอนนี้เราดูดิ
อ่า
ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่หลังเลย
มาตาเว็บไล่
อ่าเดี๋ยวตอนนี้พูดตรงๆครับนักดนตรีครับพร้อมหรือยังครับ
มาตาเว็บล่ะ
มาครับขอเล่นเลยครับ
ว่า
เล่นสักเพลงด้วยว่า
ได้ได้อาจารย์
มามา
เออใครอยากได้
มันแจกแล้วนะ
ก็ห้านาทีเห็นเนี่ยแต่ว่าฟอเนี่ยจะมาเอาเสื้อที่ผม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโควิดซาพวกนี้เรา
เออแล้ววันแข่งเนี่ยเราต้อง
มันจะได้รู้สองมุมเลยเนาะ
ถ้าประเดี๋ยวผมเนี่ยช่างที่ต้องออกเองเลย
Te bla te bla te bla polo no no Chiro to te ria Kasi tu po te ki ga le o mi o Je ero kwa plege me po fila Te creo te se que to que je ero la na hu You ta to i Te so polo no no Ta se que to o dia Wita su pa yeta que la pe bo Je ero kwa blege no te po fila To kuda tasa ke
โตซีแต่
ke hama ye do la na ke ya ye ta ke sa pho i
เออพี่ลุงพี่ลุงยกแก้วละ แล้วเราไม่พอเนี่ย
ba ma ni la ye ta ke ye na ye to do ne ba la pu ga ta ga
ไม่จริงร่วม
ga ya pho la ye sa ti ke ye na
นะ มองกัน ย่อไปไหลเป็นหมื่น
na mi na hu
ละ
ye ta na vi pho
แล้วนี่แฮดีว่าเนี่ย
me da la na
แต่เวลาวันนี้พูดตัวเดียวเจ้าภาษา
no
แล้วจะแจกไปว่า
ye ta be no na ta ni ta
มองด้วยว่ากิน กินมันเอาไปไหล
ยิ้มหน่อยดิ เศร้าเกินอ่ะมันเศร้าเกิน
แต่ว่าวันแรกกูจะรู้แล้ว
เศร้าเกินไปมันโก้งออกมาหมดแล้ว
นมกินกับเขาจะไหลเป็นเนาะ
ไปยิ้มยิ้มหน่อยนะเอาให้จอยไปเต็มสูบแล้ว
ผมว่าอะไรอาจารย์ไปจวนหมด แต่มากินกระท่าเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้แสดงว่าลีลาได้เลย
เออเอาสิสามพี่บ่าเอาไปเลย กินมก่อนนี่แหละ
Lady Tosunya Ta e he ba ke nyo a te ro Te blo blo ye ti la na ta bu ka la quy ya Na ta po ta ko ta ke me o di le
So yeah. เออไม่เอา
Ta
นม
e le na su tho ne
โอ้
la ye ro a ke i ta so ke le
วันลูกพี่ระบายไป
o ko we
วันลูกพี่ระบายไป
Ko pro le ye me te ta la ta lo lu ta ka ko pe nyo
แต่ลูกพี่ แต่ลูกพี่ผม ผมมองแล้วนะ ผมบอกแต่เช้าแล้ว
te o le di ne
แก ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
Ta pa ta ke
ทัศนคติอะไร
la
ก็ต้องให้ใจบ้าน
di do la pu
บ้านที่เขาใส่น้องแล้ว
ครับ
la na chi ne pa so
แล้วเข้ามา
Ta e na do ye sa ko
ยอดละแต่ว่าละอย่าง เพราะว่า อาจารย์บอกว่าอยู่ใน หรือเปล่าไม่รู้ แต่นอกเนี่ยเข้าไปเพจกับเพจเข้าซอยเนี่ย ยังไม่อยากลงกว่าผมเนี่ย แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่านมกว่าเนี่ยอันตรายกว่า เพราะว่ากระชอเนี่ย ไม่ยากแต่ละรุ่นเลยแล้วตายเลยว่ะ มาด้วยกันแหละที่มันเกาะ เออ
เปลี่ยนอะไร
น้ำนี่บิดดูดิ โอ้ไม่ดังได้ไงอาจารย์
ว้า จอเลโบจอเลโบ
อ่าแต่นี่จะเรียกพูดอ่ะ
<laughs>
ดูไว้ดูไว้
ไม่จะเรียกบัว ไม่พลาดหรอ ถ้ากระดูเจ็บว่าไม่เลยเลยแล้วเลยฟังก็เล่นเลยตากระดู
เก่าคุณจะรุนใช่ไหม
อาจารย์ดูอาจารย์ไว้ดูอาจารย์ไว้
คุณจะรุนไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
เอาที่ข่าวเลยจอเล็บบัว
เราติกลานะวิธีนะ
จอเล็บโพ
เดี๋ยวคุณจะเล่นเดี๋ยว
จอเลโบ
จอเล็บโพอ่ะ
จอเลโบ
จอเล็บโพ
จอเลโบ
โพแหละ
โบ
โพ
จอเลโบโบลิดาโบจอเลโบ
โพโพโพ ไรบัวได้ไม่ออดกัน
เออ จอเลโบมา
เอาวิอ่ะ เอาวิ
จอเลโบ
เอาวิอ่ะ เอาวิบับโบ
จะบอกว่าโซโล่อย่างเดียวแต่ร้องเพลงไม่ถูกนะ
นี่เรียกบัวเย่เนี่ยบัวเย่
จำเนื้อไม่ได้มันนานแล้ว
เราอ่อน
ชาติโบ
เราอ่อน
อย่าลันดาที่ไม่เอา
จานลองไม้หน่อยจาน
ตัวเนาะนี่เหรอ
จานลองไม้
เดี๋ยวไปคันเดียวก่อนเลย
มันจะมันจะแย่มันจะแย่
ที่ว่านะ ไม่เป็นไร
น่า
ในเดี๋ยวจะน่ากล้อเนาะ
เดี๋ยวซื้อมาที่เราไป
ว่าบ้าก็บ้ากว่าเลย
อาโกลาเนี่ย อาโกลาที่ว่าแหละเนาะ
บัวเลี่ย
โบดาลิจอเลโบดาลิ
อ่ายี่เลยพูดดีไหม เว้ยพูดดี
สังโต
อ๋อไปเหรอ
ว่าฉันโตว่า
โอ้อาจารย์มีแต่โลโซกับลาบานูนนะ
เอาไว้ถอ มามาชาแล้ววันนี้ว่าอะไรหรอ
โอ้ได้มูชีပါပဲ
ไหวเปล่า
ปราเมชก็ก็ได้มันนอกว่าไอ้เก็บว่าแต่มาได้ยินนี่เลยหรอ
ว่าเสียติเลมัวเลยจะได้เรามาบ้าป่ะ นี่ยมูတော့ရေ
มูได้นะ
ဘာလို့ဘောဝတ်ကွေနော်
อ๋อนั่นแหละ
โอ้อร่อย